วันนี้ป้ามาซื้อเตาแก๊สแบบเนี้ยคือเตาบ้านเนาะเตาแบบป๊อกแป๊กในครัวเรือนเนี้ยคือเรียกเตาบ้านนะคะเตาตัวเดิมของป้าเป็นเตาหน้าตาแบบนี้เหรอจ๊ะโอเค ป้าถ้าเตาตัวนี้ตัวเดิมของป้าเป็นเตาแม่ค้าเนาะเตาไฟแรง ป้าใช้วาล์วตัวนี้อยู่ อันนี้คือถูกต้องแล้ว แต่วันนี้ป้ามาซื้อเตาในครัวเรือนเตาแบบเนี้ยเตาป๊อกแป๊กอย่างเงี้ยเตาในครัวเรือนอย่างเงี้ย ป้าห้ามเอาวาล์วตัวเดิมเนี้ยที่ใช้กับเตาเตาแม่ค้ามาใช้กับวาล์วตัวนี้เด็ดขาดนะ ห้ามนะ เพราะว่าถ้าเกิดป้าเอาเตา เตาตัวนี้ใช้กับวาล์วตัวนี้นะไฟลุกท่วมเลยนะไฟลุกท่วมเลยใช้วาล์วไม่ถูกต้อง เพราะว่านี่ เขาเขียนอยู่ว่าห้ามใช้กับหัวปรับแก๊สแรงดันสูงเด็ดขาดตามที่ป้าอ่านเมื่อกี้เนี่ยป้างงใช่ไหมเนี่ยหนูอธิบายให้ป้าฟังนะคะ ใช้วาล์วให้ถูกต้องนะคะ เออเตาตัวนี้ที่ป้ามาซื้อเนี่ยมันคือหัวปรับแก๊สต้องใช้นะ คือหัวปรับแก๊สแรงดันต่ำแป้นๆแบบเนี้ยไม่จำเป็นต้องสีแดงหรอกสีอะไรก็ได้ ไม่ต้องไปดูสี ให้มันดูแป้นๆแบนๆแบบเนี้ยถูกต้องต้องใช้คู่กันเด้อใช้คู่กัน อย่าใช้วาล์วผิดประเภทนะ